ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้หนูทำอะไรคะ
มารีวิว
รีวิวอะไรคะ มีอะไรบ้างให้ดูรีวิว มีอะไรครับ
เดมอน
เปิดดูเปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อยมีอะไรคะโอ้โห เป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นดินน้ำมัน แป้งนะครับ อ่ะต่อไปมีอะไรต่อ เอาแกะเลยแกะเลยนี่อะไรครับ
เปล่า
ที่เป่าลูกโป่งเหรอ
ลูกโป่ง
โอ้ดินน้ำมันก็จะมีตัวนะตัวแม่พิมพ์อยู่ด้วยนะครับ สามารถใส่เข้าไปแล้วแกะได้เลยนะครับ เนี่ยอัดเข้าไปตามนี้นะฮะ เป็นรูปลักษณะเป็นนะครับง่ายๆเลยเดี๋ยวมาดูครับที่เป่า
อันนี้
ฟองนะครับ เป่ายังไงเอ่ย
นี่
ลองแกะดูสิ หมุนหมุนหมุน หมุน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  นะครับ แล้วก็เราก็เปิด เอา หยิบเลยเป่าเลย เอามือออกเอาดึงเป่าเป่าเป่า <laughs> นี่
เอามาเอามา
อ้าวปิดก่อนปิดก่อนนี่เสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อไปครับตัวไหนต่อ เอาละครับอ้าว ตัวไหนต่อคะ
ดูนี่
ตัวนี้ เป็นอะไรคะเปิดทางนู้นฝั่งนี้ครับ
สติ๊กเกอร์
เป็นอะไรคะ
สติ๊กเกอร์
สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์อะไรตัวอะไรเอ่ยเนี่ย สติกเกอร์เป็นผู้หญิงนะครับแต่งชุดต่างๆนะครับ เอาละเดี๋ยวไปดึง ให้ป้าป้าดูก่อน ก็จะมีสติกเกอร์ผู้หญิงนะครับ ใส่เสื้อใส่นะสำหรับเด็กๆที่ชอบนะครับ มีหลายตัวนะครับชุดตั้งแต่ชุดเจ้าหญิงชุดลำลองชุดไปกินข้าวทอฟฟี่ชุดครัวชุดอะไรนะครับอ่ะโอเค ต่อไปอันสุดท้าย อันสุดท้ายก็จะเป็นอะไรคะเนี่ยกระเป๋าใส่กระเป๋าใส่เงินใส่ทุกอย่างนะเป็นใสนะครับสีชมพูนะครับ
กระเป๋า
ได้มาจากไหนครับ
มาจากนี้
ใครให้มาคะ
มันนี่มา
บังกอฟรีซื้อมาฝากน้องนิสรีนนะครับ ก็อย่าลืมครับติดตามผลงาน
นา
ทางอะไรคะ
ทาง YouTube
ทาง YouTube Subscribe ทาง YouTube
subscribe
ติดตามผลงานทาง YouTube
ติดตาม YouTube
Google Plus
มันจะฟ้า
Twitter
ไม่เจอ
Pinterest
จนได้
Line
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว